สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่จะนำเสนอเนี่ย เป็นเรื่องของสงครามโลกนะครับที่ทุกคนคาดหมายกันว่าจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็มีการจับตามองจากสื่อมวลชนทั่วโลก แล้วก็เกิดการการหวาดกลัวจากประชาชนนะครับในต่างๆในต่างประเทศโดยเฉพาะฝั่งญี่ปุ่นฝั่งเกาหลี นะครับแล้วก็ในฝั่งของ ซีเรียนะครับว่าจะเกิดสงครามโลกเกิดขึ้นแน่นอนนะสงครามโลกเกิดขึ้นก็จะสร้างความเดือดร้อนไปทั่ว ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าใครก็ตามก็จะรับผลกระทบจากสงครามโลก นะครับถ้าเข้าไปอยู่ร่วมกับสงคราม นะครับผมเรียนท่านผู้ชมว่าที่ผ่านมาประเทศไทยเนี่ย ได้มีการเตรียมพร้อมเรื่องของสงครามโลกมานานแล้วล่ะ นะครับล่าสุดก็ ที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ออกมายอมรับว่าประเทศไทยได้มีการเตรียมความพร้อมเรื่องเหล่านี้แล้วนะครับจริงๆแล้วผมเรียนท่านผู้ชมทราบเตรียมพร้อมกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด แล้วล่ะ นะครับเตรียมพร้อมกันมานานแล้วนะฮะตอนนั้นแรกๆก็ไม่มีใครเชื่อหรอก เวลาเขาเข้าประชุมกันนะฮะตอนหลังๆก็เริ่มมีความเชื่อเริ่มเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นมา จนกระทั่งตอนนี้ก็เริ่มชัดขึ้นว่าโอกาสจะเกิดสูงมาก นะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือกลยุทธ์ล่ะนะครับถ้าพูดเชิงปรากฏการณ์เราพูดได้หมดนะครับเห็นอะไรมันก็เห็นอะไรก็พูดอย่างนั้นนักข่าวก็รายงานได้แต่พูดในเชิงกลยุทธ์ ในเชิงกลยุทธ์ที่น่าสนใจครับว่าต้นเหตุ ที่จะทำให้เกิดสงครามโลกเกิดจากอะไร นะครับผมเคยเรียนท่านผู้ชมไปแล้วถ้าบางท่านจำได้ชมกันมานานจะจำได้ว่า หลักของมันเนี่ยต้นเหตุต้นเรื่องของมันทั้งหมดเนี่ย มาจากการพิมพ์ธนบัตร มากนะครับของประเทศมหาอำนาจ นะครับโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกัน พอไม่มีการนำทองมาค้ำประกันธนบัตรพิมพ์มามากๆก็เกิดอัตราเงินเฟ้อ นะครับแล้วก็ส่งผลต่อสภาวะเศรษฐกิจในฝั่งสหภาพยุโรปนะครับยุโรปก็เริ่มย่ำแย่ จนเป็นที่มาของ ไอ เอ็ม เอฟ จะมาชี้ว่าสภาวะเศรษฐกิจยุโรปกำลังแย่ จนเป็นที่มาของกรีซไม่มีเงินจะจ่ายนะเป็นปรากฏการณ์ตามมานะครับจนมีการชะลอหนี้กันไปก่อนกรีซจะเข้าสู่กระบวนการล้มละลายถ้าจำได้ นะครับนั่นคือความพยายามดิ้นจนสุดตัวแล้วนะครับ แต่คราวนี้ถึงจุดสุดท้ายแล้วแหละที่เขาต้องตัดสินใจ ก็คือจะก้าวสู่กระบวนการของสงครามหรือไม่ นะฮะในยุคนั้นนะครับประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งผมเรียนท่านผู้ชมแล้วว่ายังไงก็ต้องเข้าก้าวก้าวสู่สงคราม เพราะสุดท้ายเนี่ย ใครจะมาเป็นประธานาธิบดีก็ตามเนี่ย ก็ต้องตัดสินใจเรื่องสงครามเพราะสภาวะเศรษฐกิจเป็นปัญหาใหญ่ของฝั่งสหภาพยุโรป <coughs> แล้วก็ส่งผลกระทบกระเทือนไปทั่วโลกด้วยนะครับ นั่นคงเป็นประเด็นสำคัญในเชิงกลยุทธ์ทีนี้เอาละเขาต้องต้องก่อเหตุละทำไมต้องก่อเหตุล่ะทำไมต้องต้องเกิดสร้างสถานการณ์สร้างสงครามโลกขึ้นมาสองหลักปัจจัยฮะ เพราะว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องของการขายอาวุธนะครับ ในเรื่องของการใช้แรงงานทหารนะครับแล้วก็ส่วนที่สำคัญที่จะได้ผลตามมาคือตัวแปรตามมาคือเรื่องของพลังงานคือแหล่งพลังงาน นะครับการเริ่มทำสงครามจึงเริ่มเกิดขึ้นนะฮะตั้งแต่ซีเรีย อิหร่านอิรักนะครับก็มีการแบ่งแยกมุสลิมเป็นสองฝ่าย นะนิกายก็เริ่มต้นจากนิกายแบ่งนิกายเป็นชีอะห์กับซุนี พอแบ่งกับชีอะห์ซุนีเรียบร้อยก็ขยายวง แบ่งมุสลิมเป็นรัฐอิสลามนะรัฐอิสลามนะท่านผู้ชมคงเริ่มมองเห็นเอ๊ะมันคล้ายๆกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยหรือเปล่าทฤษฎีเดียวกันกลยุทธ์เดียวกันคือแบ่งแยกกลยุทธ์นี้เรียกว่าแบ่งแยกและปกครอง บางคนบอกว่าไอ้หลักอย่างนี้มันเป็นทฤษฎีสมคบคิดไหมนะฮะทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยเป็นทฤษฎีเก่า นะครับแล้วก็มันถูกหักล้างและแปลไปหมดแล้วนะครับใครเรียนทฤษฎีสมคบคิดมาเนี่ยจะรู้ว่ามันถูกหักล้างไปหมดแล้วไอ้หลักเรื่องของการ สมคบคิดเนี่ยแต่หลักกลยุทธ์ทางการเมือง กับทฤษฎีบางทฤษฎีบางอันใช้ได้บางอันใช้ไม่ได้อยู่บางอันถูกหักล้างแต่โดยส่วนใหญ่มันจะโดนหักล้างจะมีทฤษฎีใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยกลยุทธ์ใหม่ๆขึ้นมาเรื่อย นักวิชาการอาจจะเรียกเหล่านี้ว่าทฤษฎีนะแต่นักวิทยาศาสตร์การเมืองเรียกเหล่านี้ว่ากลยุทธ์ <coughs> นะครับซึ่งมีกุศโลบายที่ชาญฉลาดและก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ นะครับทีนี้วิธีการที่จะก่อสถานการณ์เนี่ย ตอนนี้นะครับอย่างที่ผมเรียนนะหลักๆเขาทำมหาอำนาจเขาทำกันก็คือว่าหัวใจสำคัญคือแต่ละประเทศกำลังเผชิญปัญหาจากจากเรื่องของ การพิมพ์ธนบัตรเนี่ยต้นเหตุมาจากพิมพ์ธนบัตรมากเกินไปเนี่ย มันก็เลยทำให้ ทั่วโลกเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำนะครับการทำสงครามใครได้ประโยชน์บ้างนะ มหาอำนาจได้ประโยชน์หมดที่ขายอาวุธ ทำสงคราม นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การ ได้พลังงานมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นประเทศใดๆก็แล้วแต่เนี่ย ก็ได้รับผลประโยชน์หมด พอได้รับผลประโยชน์หมดนะครับสิ่งที่ตามมาล่ะนะครับคือการบาดเจ็บและล้มตายชีวิตของประชาชนประชาชนตกเป็นเหยื่อนะครับจากการเมืองจากภัยสงครามที่เกิดขึ้น ครับตายกันเฉลี่ยรายวันนะครับในกลยุทธ์ที่ลงมือไปแล้วก็คืออ้างเหตุว่าจะ มีการตั้งกลุ่มไอซิสขึ้นมานะครับเพื่อเป็นรัฐอิสลามขึ้นมาต่อมาก็บอกว่าจะมีการปราบปรามกลุ่มไอซิสพอกลุ่มไอซิสพ่ายแพ้ก็มีการไปโจมตี ฝั่งที่ เป็นฝ่ายเล่นงานกลุ่มไอซิสก็อ้างเหตุนั้นอ้างเหตุนี้ก็โจมตีก็คือหาเหตุเพื่อที่จะให้ กลุ่มไอซิสยังคงอยู่ได้เพราะถ้าไอซิสมีที่ไหนในอนาคตแหล่งพลังงานก็เหมือนซูดานนะครับ ซูดานจากซูดานธรรมดาถูกแบ่งเป็นซูดานใต้ สุดท้ายเป็นแหล่งพลังงานขนาดใหญ่ซูดานใต้ก็ยก แหล่งพลังงานทั้งหมดให้สัมปทานให้กับฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ครอบครองจนถึงปัจจุบัน ประเทศซูดานจนถึงปัจจุบันยังคงมีสงครามและก็ถูกแบ่งเป็นจากซูดานเป็นซูดานใต้ด้วยเพิ่มเติมจากเดิม นะครับสิ่งเหล่านี้บาง บางคนอาจจะเรียกว่าซูดานเหนือซูดานใต้ไม่ต่างอะไรจากเวียดนามที่เคยถูกแบ่งมาก่อนเป็นเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ กลยุทธ์นี้ทิ้งไว้ตั้งแต่อดีตนะครับก็เป็นกลยุทธ์ในการแบ่งแยกเกาหลีปัจจุบันเกาหลียังเป็นนะเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้นะครับแต่เราเข้าใจหลักอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือคือกลยุทธ์หลักของมันคือกลยุทธ์แบ่งแยกและปกครองคือเรื่องของเศรษฐกิจเป็นตัวตั้งกลยุทธ์มาละนะฮะปัญหาเกิดจากเศรษฐกิจเขาก็วางกลยุทธ์กลยุทธ์จากทีนี้ก็จะมาเรื่องของการข่าวยุทธวิธีล่ะก็มียุทธศาสตร์คือเศรษฐกิจ ยุทธการก็คือกลยุทธ์ในการแบ่งแยกและปกครองยุทธที่เหลือก็ยุทธวิธีละนะครับ ยุทธวิธีในการจะเอาชนะยุทธวิธีในการจะเอาชนะขณะนี้น่าสนใจ นะครับน่าสนใจในเรื่องยุทธวิธีในการเอาชนะนะครับ คือเขาใช้วิธีการในการโจมตีซีเรียเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนอ้างฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ก็โจมตีใช้อาวุธขายอาวุธโชว์สินค้านะครับเอาเป็นโชว์รูมโชว์สินค้านะครับจากนั้นก็จะมีแต่ละประเทศแห่กันซื้อ พอแห่กันซื้อเสร็จเรียบร้อยก็ได้ขายของได้ใช้กำลังคนนะฮะ ประชาชนที่ตายก็เป็นเพียงเหยื่อแล้วก็อ้างความชอบธรรมให้กับฝ่ายตนเองอันนี้เขาเรียกว่ากลยุทธ์นะครับเอาล่ะเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนว่าเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้ที่ผมคนพูดกันเสมอว่าจะเกิดสงครามที่เกาหลีที่ผมเรียนว่ามันยากที่จะเกิดสงครามที่เกาหลี เพราะว่าความพร้อมของสหรัฐอเมริกาน้อยมาก นะฮะ คนญี่ปุ่นก็กลัวคนเกาหลีใต้เฉยๆฮะนะแต่คนญี่ปุ่นกลัวมากไม่สมควรกลัวนี่ผมเรียนท่านผู้ชมมาตลอดว่าญี่ปุ่นเนี่ย ไปเอาความขัดแย้งของมหาอำนาจมาเป็นความขัดแย้งของตนเองก็เลยสมควรจะกลัวมาดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะครับเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้สหรัฐ ส่งทหารเข้าไปซีเรียครั้งแรกนะครับในรอบ ยี่สิบสาม ปีเพื่อปราบปรามกลุ่ม อันซาบัน อันซาบับ จำได้ไหมฮะผมเรียนท่านผู้ชมว่า เขาจะทำทีรบในทะเลดำกับทะเลจีนใต้เขาทำทีจะรบ ทำทีกำลังมาตรึงเพื่อให้จีนกับรัสเซียขนกำลังออกนะกระจายเขาเรียกกลยุทธ์กระจายกำลังพอกระจายกำลังเสร็จแล้วเขาก็บุกตะวันออกกลาง พอตะบุกตะวันออกกลางตอนนี้ก็เริ่มปล่อยข่าวมาแล้วนะฮะก็จะบุกโซมาเลียนะฮะทำทีจะบอกตะวันออกกลางบ้างนะครับก็สุดท้ายก็ไปโจมตีที่ซีเรียซีเรียก็ตึงขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ไอซิสดำเนินการกลุ่มกบฏของซีเรียดำเนินการหรือ จะเป็นกลุ่มใดก็แล้วดำเนินการมันก็เกิดสงครามขึ้นก็เกิดสงครามตะวันออกกลางเนี่ย แล้วก็กัน รัสเซีย กันจีนนะไม่ให้เข้าไปยุ่งกับ สงครามที่เขากำลังจะทำอยู่นะฮะกลยุทธ์นี้ผมเรียนท่านผู้ชมว่าเป็นกลยุทธ์โบราณ เป็นตำราตามตำราสามก๊กก๊กเกี้ยน <coughs> ที่มาของซุนวูในยุคนั้นก็เป็น เก้าสิบเก้ากลยุทธ์เก้าสิบเก้ากลยุทธ์ตอนนั้นนะสามสิบหกกลยุทธ์ในในระยะแรกด้วยซ้ำไป นะครับแล้วอยู่ในเก้าสิบเก้ากลยุทธ์เรียกว่าตีเว่ยช่วยเจ้านะเป็นเป็นกลยุทธ์โบราณแล้ว โบราณแต่ก็ยังคงใช้ได้นะครับเป็นศาสตร์โบราณมาก นะครับเป็นกลยุทธ์ที่ที่ใช้กันอยู่นักยุทธศาสตร์การเมืองจะเข้าใจตีเว่ยช่วยเจ้าพวกนี้ทุกคนรู้เลย นะครับ ตอนนี้ยังมีอีกนะครับว่าเหยื่อระเบิดโจมตีขบวนผู้อพยพในอเลปโปพุ่งถึง หนึ่งพันสองร้อย เอ้ยขออภัยหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนนะฮะเกินครึ่งเป็นเด็ก ก็เกิดขึ้นในซีเรีย นะพอจะมีการบุกมาทาง ฝั่งของเกาหลีก็ถล่มที่ซีเรีย ก็มีการก่อวินาศกรรมขึ้นมาผมเรียนแล้วไงว่าเดี๋ยวเกิดที่ซีเรียหนีไปไหนไม่พ้นอย่างเงี้ยเกิดซีเรียก็เกิดซีเรียจริงๆ ตอนนี้ยอดตายตอนแรกบอกว่าสี่สิบหกเพิ่มมาเป็นร้อยต่อมาก็เพิ่มตอนนี้ร้อยชัดเจนหนึ่งร้อยยี่สิบหกรายส่วนใหญ่เป็นเด็ก เห็นไหมฮะสร้างความชอบธรรมสร้างความชอบธรรมยังไงสร้างความชอบธรรมให้ต่อเดี๋ยวเขาก็ไปโจมตี กลุ่มไอซิสจากนั้นก็มากันทางนี้อีกแล้วก็ให้ไอซิส ไอซิสให้ย้อนคืนมันเป็นกลยุทธ์ที่ย้อนไปมาคือใช้หลักเขาอย่างเงี้ยอย่างเดียวคือ ใช้อาวุธนะเป็นเป็นการการขายอาวุธนะครับแล้วก็ใช้ยึดแหล่งพลังงานนะครับแล้วก็ใช้แรงงานทหารก็มีหลักอยู่สามอันก็ไม่มีอะไรมากกว่านั้นหรอก นะครับ ในขณะที่รัสเซียเปิดตัวขีปนาวุธทำลายเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับแล้วก็เรือรบ สุดยอดกว่า เร็วกว่าเสียงนะครับแล้วก็ตรวจจับได้ยากเห็นไหมฮะโชว์อาวุธ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นใครถูกใครผิดอะโชว์อาวุธอันนั้นดีกว่าฉันดีกว่าคุณคุณดีกว่าฉันคือสรุปคุณต้องมาซื้อคุณต้องมาซื้อนะครับ มาเลเซียด้วยระดับกองทัพเรือเสริมเรือน้ำสองลำเพิ่มนะครับเรือตรวจการอีกสิบแปดลำพร้อมจัดหาเรือรบใหม่แทนของเก่าห้าสิบลำเห็นไหมฮะ สุดท้าย <laughs> พอจะเกิดสงคราม นะทุกคนต้องแห่ซื้ออาวุธไม่รู้จะซื้อที่ไหนอ่ะก็ต้องมีอ่ะนะครับเนี่ยมาเลเซียมาละนะครับปูตินสั่งการให้กระทรวงกลาโหมจัดเครื่องบินรบรถถังหน่วยรถลาดตระเวนให้เซอร์เบียฟรีป้องกันการรุกรานอันนี้เขาเป็นกลยุทธ์อะไรสงครามตัวแทนกันที่ว่าตัวเองจะไปรบเองเอาอาวุธไปให้ เซอร์เบียใช่นะฮะพอให้เซอร์เบียเสร็จเซอร์เบียก็ต้องมารบแทนฉันสรุปก็ ต่อไปเซอร์เบียจะซื้ออาวุธเพิ่มคืออาวุธเหล่านี้นะครับมันไม่ใช่ว่าซื้อไปปุ๊บแล้วมันจะจบเลยนะฮะมันก็ต้องมีค่าบำรุงรักษาอีกนะครับที่จะต้องจ่ายให้กับรัสเซีย นะครับนอกจากจะจ่ายให้กับรัสเซียแล้วเขาก็ต้องซื้อกระสุนเพิ่ม <laughs> ต้องซื้อจากรัสเซียเห็นไหมเห็นไหมมันเป็นกลยุทธ์ในการขายอาวุธของเขานะให้ฟรีคุณจะป้องกันแทนผมแต่คุณต้องมาซื้ออาวุธจากผมนะกระสุนจากผมนะนะฮะ กระสุนแล้วก็ค่าบำรุงค่า maintenance อะไรจากผมนะอยู่ดีใช่ไหมเห็นไหมเข้าใจไหมอันนี้กลยุทธ์ของเขาเจ๋งมาก นะแล้วก็ รัสเซียก็สั่งประจำการขีปนาวุธต่อสู้อากาศยานพิสัยกลางสองร้อยลูกนะเน้นใช้เครื่องบินรบได้ทุกรุ่นแน่นะขายเครื่องบินอีกแหละนะครับในขณะที่ปูตินสั่งเตรียมพร้อมป้องกันทางอากาศทั่วประเทศหวั่นถูกรุกรานทางอากาศ จีนพัฒนาโดรนรุ่นใหม่ซื้ออาวุธรุ่นใหม่ได้สำเร็จสมรรถภาพเทียบเท่า เอ็ม คิว เก้า Reaper ของกองทัพสหรัฐแต่ราคาต่ำกว่าเยอะเห็นไหมจีนก็ นักบินได้คนขับนะก็เป็นโดรนเนี่ยก็สรุปนักบินได้คนขับนะ ก็เป็นอาวุธ ทำได้ดีเหมือนกันราคาถูกเห็นไหม ทำอาวุธเหมือนกันนะถ้าเราจับหลักได้จะเห็นเลยว่ามันไม่หนีหลักไปไหนหรอกมีหลักอยู่แค่เนี้ย <coughs> นะฮะอาวุธพลังงานแรงงานเนี่ยถ้าจับหลักให้ได้ยังมีอยู่แค่นี้นะครับสหรัฐเผยคลิป ปฏิบัติการน้ำชาซึ่งเป็นการทดสอบนิวเคลียร์ ยุคสงครามเย็นหลังเก็บเป็นความลับมาหลายสิบปีนะคนเฮ้ยทำไมมาปล่อยอะไรตอนนี้ ขู่ไง ขู่ใครขู่เกาหลีเหนือ นะขู่เกาหลีเหนือ นะ จีนรัสเซียสอดแนมกองทัพเรือสหรัฐที่ถูกส่งเข้าไปคุกคามยังทะเล เกาหลีเห็นไหมฮะผมเรียนท่านผู้ชมว่าไงทั้งจีนแล้วก็ทั้งสหรัฐเนี่ยไอ้ทั้งจีนแล้วก็ทั้งรัสเซียเขายังไงก็ยืนข้าง ในส่วนเกาหลีเหนือ คุณจะตีเกาหลีเหนือก็ได้นะแต่คุณต้องดูว่าเจ้าของเกาหลีเหนือคือใครนะคนที่อยู่เบื้องหลังเกาหลีเหนือเป็นใครอย่าลืมนะเกาหลีเหนือเขานับถือไอ้เขาปกครองการปกครองนะเขาเป็นคอมมิวนิสต์นะและเขายืนข้างจีนมาโดยตลอดทำทีเหมือนไม่เอากันแต่เขาก็กันเกมมาตลอดนะเป็นกลยุทธ์สงครามตัวแทน นะครับรองประธานาธิบดีสหรัฐขู่จะไม่อดทนต่อเกาหลีเหนือนะครับนายไมค์เพนรอง นายไมค์เพนนะฮะรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาประกาศสหรัฐจะไม่ใช้ยุทธศาสตร์ รอ อดทนรออดกลั้นต่อเกาหลีเหนืออีกต่อไปและสหรัฐพร้อมใช้ทุกแนวทางเพื่อสร้างเสถียรภาพในเกาหลีเหนือนะครับในคาบสมุทรเกาหลีนะ สรุปสหรัฐพูด เกาหลีเหนือก็พูดฉันก็ไม่กลัวก็พูดกันมาอย่างเงี้ย เป็นเดือนสองเดือนแล้วนะหลายเดือนแล้วไม่ใช่นะ <laughs> หลายเดือนแล้วไม่รบทันทีพูดกันอยู่นั่นแหละเกาเด็กเกาหลีเหนือไม่สนยิงกุ้มยิงกุ้มแล้วยิงกุ้มอะไรเนี่ยเสร็จแล้วก็ยิงที่บุกมาสิยิงกุ้มจนถึงวันนี้ก็หลายตั้งแต่ปีที่แล้วปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ ยิงมากี่ปีนะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าแล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังไม่รบสหรัฐจะจะทำไมสหรัฐจะทำไมไม่รบในฝั่งเกาหลีเพราะรบตัวเองเสียเปรียบไง นะก็มีข่าวว่าสหรัฐมีการแบ่งกำลังหนึ่งในสามเป็นกองทัพเรืออย่าว่าหนึ่งในสามมาทั้งหมดเลยสหรัฐเลยก็ได้ฮะ สู้เขาไม่ได้หรอก เพราะอะไรในเชิงปัจจัย ปัจจัยเชิงการปฏิบัติที่ว่าก็คือมันรบในทะเล พอรบในทะเลไม่ง่าย นะครับและรบได้มันรบยาวนานไม่ได้บอกเอานิวคงนิวเคลียร์มาอย่างที่ผมเรียนในคลิปที่แล้วถึงแม้จะระเบิดเกาหลีเหนือหายไปเลยนะ ท่านผู้ชมคิดว่าเกาหลีใต้ไม่รับผลกระทบเหรอ นะครับนั่นหมายความว่านิวเคลียร์ลงก็เกาหลีใต้ก็รับผลกระทบเช่นกันนะครับขณะเดียวกันท่านผู้ชมคิดว่าจีนยอมเหรอนะครับจีนตอนนี้วางกำลัง หนึ่งแสนห้าหมื่น รายหนึ่งคนหมื่นคนหนึ่งนายทหารเนี่ย มาตรึงกำลังบริเวณพื้นที่ชายแดนเกาหลีมาแล้วพร้อม ที่จะเข้าดำเนินการไม่ใช่ดำเนินการเล่นงานเกาหลีเหนือนะฮะ <coughs> เล่นงานสหรัฐอเมริกาแต่ในฝั่งสหรัฐอเมริกามีใครบ้างตอนนี้รัสเซียก็มาอยู่ฝั่งสหรัฐ เอรัสเซียก็มาอยู่ฝั่งจีน นะครับที่เหลืออารยประเทศเนี่ยฝั่งเอเชียอยู่ฝั่งจีนหมดไม่มีใครไปอยู่ฝั่งสหรัฐเลยมีเหลือเฉพาะญี่ปุ่น <laughs> เหลือญี่ปุ่นส่วนเกาหลีใต้นะล่าสุดนะครับ ปาร์คกินกึนเฮนะฮะ ซึ่งเป็นผู้ให้การสนับสนุนสหรัฐมาโดยตลอดเวลาตอนนี้ถูกต้องข้อหาสินบนอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ ประธานลอตเต้และลอตโต้ด้วยข้อหาให้สินบน จบ มังกรไม่มีหัวนะครับ คุณขยับมาเกาหลีขยับมากก็โดนผู้นำตอนนี้มังกรไม่มีหัวก็คือเป็นรองประธานาธิบดีนะ เป็นผู้รักษาการก็รอที่จะมีการเลือกตั้ง ตอนนี้ประเทศที่ให้การสนับสนุนสหรัฐอเมริกาในคาบสมุทรเกาหลีเนี่ย จริงๆจังก็เหลือเพียงญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจึงกลัวนะกลัวอะไรกลัวเกิดเหตุขึ้นแล้วก็เตรียมการอพยพเขารู้ดีสิ ว่าเหลือเฉพาะเขานะฮะ ที่เป็นแผ่นดินนะอยู่สหรัฐเป็นเรือนะอย่างมากก็โดนจมนะแต่ถามว่าสหรัฐในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองแล้วสหรัฐจะเปิดสงครามทะเลจีนไหมยาก สื่อตะวันตกโอ้โห โจมตีเกาหลีเหนือหนักมากนะครับเกาหลีเหนือก็ไม่สน แล้วคนไม่เข้าใจนะว่าเกาหลีเหนือยิงมาแล้วแป๊ก มันเป็นกลยุทธ์ เพราะจีนตั้งกติกาจีนเป็นผู้กำหนดกติกาว่าถ้าใคร นะครับงานเนี้ยมาก่อเหตุก่อนนะฮะก็ถือว่าคนนั้นต้องรับผิดชอบ อ่า เกาหลีทุกปีต้องแสดงแสงยานุภาพนะครับ ด้วยการยิงขีปนาวุธคราวนี้ก็แถมยิงแป๊กก็แสดงว่าเขาก็ไม่ได้เป็นคน เป็นก่อเหตุสงครามขึ้นมาเห็นไหมฮะมันเป็นกลยุทธ์แต่คนทั่วไปเอ้ยยิงแล้วแป๊กไม่ได้เรื่องไม่ใช่มันเป็นกลยุทธ์ เป็นกลยุทธ์เพื่อให้บอกว่าเขาเองเนี่ยไม่ได้ทำเป็นผู้ยั่วยุให้เกิดเพราะเขายิงแล้วไม่สำเร็จไงไม่ว่าเขายั่วยุก็ไม่ได้เห็นไหมฮะ เนี่ยเป็นศาสตร์ นะครับเป็นศาสตร์ที่น่าสนใจนะฮะกลยุทธ์ยุทธศาสตร์โลกเนี่ยแต่ทั้งหมดเนี่ย พอทำยิงแป๊กปุ๊บ สหรัฐเหมือนทำท่าจะบุกพอเกาหลียิงเขาก็เงียบไม่เป็นไรจะบุกฉันผมจะไม่ยอมผมจะอย่างนั้นอย่างนี้ขู่ตลอดเวลาเอาเรือมาตรึงสหรัฐก็ถึงรัสเซียก็ถึง จีนก็พร้อมเอาสิมาลบฝั่งนี้แน่นอนฮะสู้จีนไม่ได้จีนจัดหนักไม่เหลือเพราะจีนอยู่ใกล้สุด นะครับประเทศที่อยู่อารยประเทศเนี่ยพร้อมที่ยังไม่เผยตัวเนี่ยก็พร้อมที่ให้การสนับสนุนจีนอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นฟิลิปปินส์เป็นต้น เวียดนามเป็นต้นเวียดนามซื้อเรือรบ นะครับ จากรัสเซียถึงหกลำนะนั่นหมายความว่ายากอ่ะ ฝั่งเกาหลียากถึงแม้สหรัฐถึงแม้จะยิงเอาผมว่าผมต่อให้ยิงเข้าไปใน ในเกาหลีเลยแต่การถูกตอบโต้ของสหรัฐมาผมว่ามันแสบเผ็ดมากกว่า นะผมยังยืนยันหลักว่ากลยุทธ์ตอนปัจจุบันเนี้ย เขาหลักใช้หลักกลยุทธ์ตีเว่ยช่วยเจ้ายังไม่หนีอะไรไม่มากกว่านั้นก็คือทำทีตีทะเลดำทำทีตี เกาหลีนะครับเหมือนจะบุกในฝั่งเกาทะเลคาบสมุทรเกาหลีแต่นู่นนะ เขารบในวันออกกลาง รบในวันออกกลางรบซ้ายรบขวาแต่ยังไม่เข้าสุดท้ายก็ลงที่ซีเรียกึ่ม สมรภูมิที่แท้จริงปัจจุบันเนี่ยในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองสรุปไปแล้วมันคือที่ซีเรีย นะครับใครไม่เปิดสงครามจุดอื่นคนนั้นไม่คนไม่ฉลาดฝ่ายไม่ฉลาด นะครับแล้วผมเรียนย้ำมาโดยตลอด สามรอบแล้วนะฮะ ผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวสุดท้ายก็ไปลงที่ซีเรียรอบแรกลงมาแล้วกึ่มรอบสองก็ไปลงอัฟกานิสถาน รอบสามกลับไปที่ซีเรียอีก ตายอยู่ร้อยยี่สิบหกยี่สิบเอ่อร้อยยี่สิบ หกศพเห็นไหมฮะ เดี๋ยวก็จะเกิดอย่างนี้อีกตอนนี้ก็จะไปบุกที่ไหนปล่อยข่าวว่าจะไปบุกที่โซมาเลีย นะครับเอาทหารไปลงนะให้ล่อไปทางนู้นแล้วสุดท้ายก็ลงที่ซีเรีย เพราะสงครามการแตกหักอยู่ที่ซีเรียแต่ทีนี้ในจุดของซีเรียเนี่ย จะขยายเป็นสงครามโลกหรือไม่เนี่ย นะในเชิงกลยุทธ์นะฮะไม่พูดถึงภาคปฏิบัติการเนี่ยภาคปฏิบัติการท่านผู้ชมไปไปดูที่ไหนก็ได้ แต่ในเชิงกลยุทธ์เนี่ยชัด ว่าการแตกหักที่จะเกิดขึ้นเนี่ย นะจะเกิดขึ้น ต่อการตัดสินใจของรัสเซีย และการตัดสินใจของสหรัฐอเมริกา นะครับ ปัจจุบันนี้ รัสเซีย มีความเป็นเอกภาพไหมมีความเป็นเอกภาพสูงมากถึงแม้ว่าจะมีความพยายามที่จะให้มีการชุมนุมต่อต้านผู้นำรัสเซียอย่างวลาดิเมียร์ปูตินอ้างกล่าวหาว่าทุจริตก็ตามแต่ผู้ชุมนุมก็ถูกจับกุมเรียบ นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกานั้น นะครับมีการถูกแบ่งแยกเป็นสอง ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการปะทะกันเกิดขึ้นมีผู้ชุมนุมเกิดขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบเมือง นะครับแล้วก็มีการปะทะกันกับทางเจ้าที่ นะครับโดยเฉพาะที่แคลิฟอร์เนียเนี่ย ทั้งหนุนฝ่ายหนุนฝ่ายต่อต้านเกิดการปะทะกันสหรัฐอเมริกาถูกแบ่งเป็นสองโดยปริยายนะครับ ถามว่าโดยเบื้องลึกของมันในสหรัฐอเมริกาเกิดอะไรขึ้น กลุ่มอำนาจเก่ากับกลุ่มอำนาจใหม่กำลังสู้กันครับนะฮะและก็เริ่มมีข่าวว่าอาวุธ ที่เรียกว่าคุณพ่อ ของระเบิดเนี่ยนะครับ ที่ไปลงที่อัฟกานิสถานเนี่ย มีข่าวว่า โดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้เป็นผู้สั่งยิง ประเด็นคือแล้วใครเป็นผู้สั่งยิง แต่ที่แน่ที่ซีเรียเนี่ยมีการถล่มฐานทัพของซีเรียเนี่ยเครื่องบินเสียหายไปสิบสี่ลำมีผู้บาดเจ็บล้มตายเนี่ย จำนวนมากเนี่ยประเด็นคือสหรัฐไอ้โดนัลด์ทรัมป์เป็นคนสั่งทำ เป็นคนสั่งลงมือเป็นทีมบอลลูมของสหรัฐอเมริกา ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจอีกไล่ๆไปอีกสหรัฐก็ถูกแบ่งเป็นสองกำลังอ่อน นะครับอังกฤษก็จะถอนตัวออกจาก อี ยู นะฮะกลุ่มกลุ่มสหภาพยุโรปจะถอนตัวออก นะครับอิหร่านไม่ต้องถามถึงแม้จะอยู่ตอนนี้ก็ ประกาศจะตั้งประเทศลงประชามติเปลี่ยนตัวเองเป็นประเทศ สัมพันธรัฐไอ สาธารณรัฐเหมือนกับจีนไปละ คือไปอยู่ฝั่งคอมมิวนิสต์ละ ชัดๆเลย นะครับสถานการณ์ในภาพรวมในเชิงกลยุทธ์แล้วนะครับการแตกหักจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ย้ำอีกครั้งนะฮะ การแตกหักเราจะเห็นชัดเจนในเดือนพฤษภาคม นะฮะ ตั้งแต่ปลายเมษาไป ประมาณไม่เกินกลางพฤษภาคมเราจะเห็นการแตกหักเลยว่า ในเชิงกลยุทธ์เขาต้องตัดสินใจทำไมต้องเดือนช่วงเวลานั้นมันเป็น timing ของมันในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองก็เรียกเวลาของมัน นะครับมันจะเป็นเวลาในการตัดสินใจของผู้นำสองประเทศว่าจะใช้ที่ไหนจะใช้ไหนผมเรียนท่านผู้ชมเขาใช้ที่ซีเรีย นะครับแต่เขาจะสู้กับวิธีไหนเขาจะโชว์กับวิธีไหน เขาจะรบในประเทศเขาไม่สังเกตนะ ที่ผ่านมาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอยู่ในยุโรปสงครามโลกครั้งที่สองอยู่ในยุโรป ประเด็นคือสงครามโลกครั้งที่สามบางคนบอกว่าน่าจะอยู่ในยุโรปแต่ผมบอกว่ามันต้องปักหลักที่ซีเรียเป็นหลักซีเรียจะเป็นชนวนนะจะลามปามกลับเข้าไปในสหรัฐอเมริกาหรือไม่ จนสหรัฐถูกแบ่งแยกเป็นอเมริกาเหนืออเมริกาใต้กลับไปเหมือนเดิมหรือไม่อันนี้น่าสนใจแต่สมรภูมิเนี่ยมันต้องเริ่มต้นที่ซีเรียเป็นหลัก การตัดสินใจจะเริ่มที่ซีเรีย ซีเรียจะเป็นชนวนสำคัญในการตัดสินใจของผู้นำทั้งสองประเทศ นะครับจีนจะเป็นตัวเสริม เสริมเรื่องอะไรจีนใช้กลยุทธ์การหว่านล้อมแทนที่จะไปรบจีนไปเอามาเป็นพวกเอามาเป็นพวกเอาผลประโยชน์ไปให้แล้วมาเป็นพวกมาเป็นพวกหมด นะครับสหรัฐต้องมาเป็นพวกกับจีนขู่ไปขู่มาก็มาเป็นพวกกับจีนเพื่อที่จะไม่เปิดศึกสองด้านเห็นไหมฮะชัดเจนแต่ทำทีมาบุกฝั่งนี้ แต่ก็ไม่กล้าใช้กำลังสุดท้าย รัสเซียกับสหรัฐอเมริกาต้องตัดสินใจแต่บางคนถามผมเฮ้ย ผมพูดตลอดว่าโดนัลด์ทรัมป์ กับวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยเขาเป็นพวกเดียวกันนะทำไมเขาต้องมาทำสงครามด้วย สงครามถ้าเกิดขึ้นนะฮะ ทั้งสหรัฐ ทั้งรัสเซีย ได้ประโยชน์ทั้งนั้นครับเพราะว่าจะได้ทั้งอาวุธ การใช้แรงงานทหารและเรื่องของพลังงานที่สุดท้ายต้องยกสัมปทานให้ประเทศผู้ชนะในที่สุด ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดิน ไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะฮะแล้วกดติดตามที่ใต้คลิปนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับท่านที่กดติดตามก็จะได้เป็นสมาชิกเพิ่มขึ้นนะฮะเราจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นนะพวกของหุ้นส่วนจะเป็นหุ้นส่วนร่วมกันนะครับ กดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะมีสัญญาณเตือนไปยังโทรศัพท์มือถือท่านนะแล้วก็ยังมีคลิปที่น่าสนใจอีกสองคลิปนะฮะที่จะให้ทุกท่านได้ชมในคลิปใหม่ๆก็กดคลิกก็สามารถเข้าชมได้เลยครับขอบคุณครับ